เยโลสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เรากลับมา กับ MasterGamer Thailand Channel กันอีกแล้ว ก็วันนี้มาเปลี่ยนสอนเปลี่ยนชื่อช่องกัน เนี่ยช่องผม นี่นะ ก็ เห็นรูปนี้ไหมเนี่ยเป็นรูปโปรไฟล์เรา กดไปที่รูปโปรไฟล์เรา กดเข้าไป มันก็จะได้หน้าตานี้มา ก็อันนี้นะครับ ให้กดไปที่ไอ้สามขีดหรือใกล้ๆปุ่มโฮมเราอ่ะ ไม่ใช่ลูกศรย้อนกลับนะครับ ให้ กดเข้าไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันจะขึ้นอย่างนี้มา เนี่ยเห็นว่ามันจะเขียนแก้แก้ไขชื่อ สมมติเราเราจะตั้ง ตั้งไหมตุ๊ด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 นะครับ สมมติว่าเสร็จแล้ว ก็ กดบันทึกนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นจากมาสเตอร์รีวิวกลายเป็นเป็นมา MasterGamer Thailand Channel แล้วนะครับ ก็ อย่าตอนนี้ไปหามาสเตอร์รีวิวไม่เจอนะครับ ก็ ตอนนี้ เปลี่ยนช่องแล้วก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ครับ ต้องขอจบคลิปเรื่องนี้ก่อนนะครับ ก็ เออ เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บก็มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยก็ได้ ก็ กดไปที่สามขีดเหมือนเดิมปุ๊บ แล้วก็ กดรูปโปรไฟล์ เดี๋ยวก็ เลือกอัลบั้ม เนี่ยก็ได้แล้ว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ